นี่ก็คือรถที่เราขับมานะ แล้วก็จะมีบลูทูธข้างหน้าด้วย ฟังเพลงมาด้วยนะ
ไม่ได้
ไอรีนจะไปไหนอะ
ปิดประตู
ปิดประตู ไม่ต้องปิดหรอกเดี๋ยวออกไปแล้วก็ค่อยปิดทีเดียว
โอเค
แอะ วันนี้พาเด็กๆมาเล่นทุ่งนานะทุกคน บรรยากาศยามเย็นทุ่งนานะ ก็จะประมาณนี้นะ อากาศดีมาก ไม่มีอะไรทำวันนี้พาเด็ก
โอ้
ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเล่นนะ
โอน
แล้วไอ้อุ่นมันทำอะไรเนี่ย ทำอะไรโอน ทำอะไร <laughs> นอนเลยเหรอ เล่นอะไรกันไม่รู้ ทุกคนดูทุ่งนา
ต่อพืช
ส่วนแม่จินก็จะ นั่งเครียดกับโทรศัพท์
โอเค
สงสัยไม่ถูกหวยวันนี้ เครียดเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนาทุกคน เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เนี่ย เฮ้ยมันมีตัวอะไรในน้ำด้วย บรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับ ตะเวน <laughs> เฮ้ย มันมีตัวอะไรด้วย อะไรเนี่ย ตุ๊กตาใครเนี่ย ไปนั่งเศร้าเลยตรงนั้น เดี๋ยวไปดูเด็กๆดีกว่า
อยู่
โอ้ย โดดลงได้เหรอ
โดดเป็น
โอน โอนไปไหน เอาเต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูหน่อย
โอเค
<laughs> เต้นท่าอะไรเนี่ยเอาเต้นให้หน่อยตึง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  อะไร ไอ้ดินทำอะไร
ผมอยากดูตุ๊กตา
ตุ๊กตาอยู่บนต้นไม้ใช่ไหม พ่อเห็นแล้ว
ดูดูเอง
ทำอะไรของอุ่นเนี่ย ใส่ไม่ได้หรอกมันติด
โอเค
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยหมอลำเต้นหน่อยเร็ว
เย้เย้เย้
เอาเวทีหมอลำมาเนี่ยขึ้นไปเต้นเลย
อา อา
เอาเต้นยังไงเต้นไง
ถ้าคนแก่ถ้าคนแก่
อย่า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 ลงไม่ได้ลงไม่ได้สูง
ได้
ได้ยังไงต้องลงทางนี้ ดูนะทุกคนดูนะ ดูนะ โอ้โหมันลงได้อ่ะ ดูดิ เกือบท่วมหัวน่ะมันลงได้ใช่
หมอลำหน่อย
สุดยอดแล้ว
หมอลำคุณครูหมอลำคุณครู
ทุกคนดูมันจะขึ้นได้ไหม อย่าเล่นไม้สิลูกอย่าเล่นไม้โอ้ยมันมีความแหลมด้วยนะ
ไม่เป็นหรอก
อันตรายนะนี่
พ่อดูข้างล่าง พ่อมาดูข้างล่างเร็ว พ่อดูข้างล่าง ติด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  ติดติด
แบตจะหมดแล้ว
กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ